แปลงกบินบุรีย้ายแล้วครับเพราะมันแล้งเนี่ยดูคุณไปดู บ่อลูกรังแห้งๆนะครับ มาปลูกทิ้งไว้ไม่เหมาะสม มันไม่โตครับ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้ลุงกลมอยู่ที่แปลงกบินบุรีครับสภาพนี่โอ้โหเขาเรียกว่าแห้งแล้งมากๆเลยใครอย่าเอา ที่ไฟมาเผาด้วยจุดบุหรี่โยนไม่ได้นะไฟไหม้เลยนะทีนี้ลุงรู้อยู่ว่าตำแหน่งนี้มันมีไผ่ลำมะลอก ก็ไม่โตเท่าไหร่ปีที่6แล้วมั้งเนี่ย มันแล้งเนี่ยถึงได้บอกแล้วว่าถ้าเกิดปลูกลำมะลอกแล้งๆนะจะไม่โตแต่ข้อดีคือลุงจะได้พันธุ์แล้วจะเอาแล้ว เอาก็คือจะย้ายแล้วครับ จะย้ายไปหมดเลยนี่ วันนี้ลุงก็ตั้งใจมาย้ายแล้วล่ะครับเอานี่เป็นลำมะลอกจากเมล็ดแล้วนะครับ6 ปี ได้พันธุ์ดีมาจากคุณธงฉาน โอ้โหนี่ไม่เคยติดต่อกันอีกเลยนะแกมาแนะนำมาขายให้แล้วก็ 2,000 บาทนี่ลุงก็เลยได้มาตั้งเป็นแม่พันธุ์เมื่อสัก7 ปีไม่ใช่6 ปี7 ปีแล้ว อ่ะ เนี่ยตอนนี้มันแล้งแล้วครับเราก็จะเอากลับไปอยู่ในแปลงน้ำท่วมแล้ว แปลงที่มีน้ำละพูดง่ายนะ วันนี้ก็มาแต่งองค์ทรงเครื่องจะ ตัดแล้วครับเฮ้ยถุงมือไม่มี มีไหมมีที่เราก็ว่าถุงมือผมมีประจำโอเค นี่ยังได้อยู่ที่เห็นหน้าตานี่เห็นอยู่เนี่ยประมาณ 6-7 กิ่ง8 กิ่งละ มีท่านหนึ่งก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยเขาออเดอร์มา100 กิ่งตอนนี้ชำไว้แค่ประมาณ30เอง เราก็ มันไม่พอกันอ่อนไปไว้ประมาณ6 เดือนแล้วมั้งนี่5 เดือน6 เดือนแล้วครับ นี่ก็อ่อนๆนะแต่ก็ไม่ตายแล้วล่ะ นี่ดูสภาพนะครับนี่ เห็นไหม นี่ตอนกิ่งจากอันนี้ ก็ เก็บผลผลิตก่อน เก็บผลผลิตก่อนเดี๋ยวจะขุด โอ้ยดูรากกระจิ๋วเดียว แต่ก็โอเคแล้วได้ละตัวนี้ มันเป็นตัวที่ นี่นะครับตัวนี้คือตัวที่ลุงก็รู้แล้วมันจะเป็นตัวเด็ดของภาคตะวันออกนะ คือคนรุ่นเก่าอ่ะคนรุ่นเก่าๆอ่ะมีจะหาตัวนี้แหละคือเขาไม่รู้จักตัวอื่นไง เขารู้อยากจะได้จากตัวนี้กัน ดูหนาดีไหม นะจริงๆลำมันอ่ะไม่ถึงขนาดเรียมถ้าเทียบกับทางมนนะความสวยนะลุงเองก็ไม่อยากด้อยค่าตัวนี้แต่เอาความเป็นจริงคือความสวยมันสู้ทางมนไม่ได้หรอก แต่อันนี้มันดีอย่างมันมาจากเม็ดนี่แหละลำก็ค่อนข้างห่างนะ ลำมันค่อนข้างห่างนะครับ แต่ว่ามันก็เนี่ย คือถ้าปลูกแห้งๆมันก็ไม่โตเท่าไหร่หรอก อ้าวเดี๋ยวเราก็จะย้ายแล้ว คิดยังไงก็ไม่ตายละคิดว่าไม่ตายละอ่ะนี่ได้กี่กิ่งแล้ว2 3 4 5 6 5 เดือน6 เดือนแล้วครับ นี่ก็ได้โอ้ยเหี่ยวน้อยๆเลย มันแห้งแล้ว อ่ะก็ดูนี่ มันก็ จะว่าไปมันก็เป็นตัวเด็ดอะ เด็ดคือใครก็หา ใครก็หาเฉพาะคนภาคนี้นะแต่มันข้อดีคือมันทนน้ำท่วม นะปลูกใกล้ๆน้ำเนี่ยโอ้โหชั้นหนึ่ง มีสักเส้นหนึ่งก็ยังดี เฮ้ยได้เว้ยอันนี้ มีเส้นเดียวก็ยังดี เดี๋ยวนะเนี่ย เส้นเดียวก็ยังดี <laughs> โอ้โห เพราะว่าเอาไปชำไง ทีนี้ข้างบนน่าจะไม่มีแล้วนะ เห็นยัง อ้าว เห็นยัง ลำมะลอกเมล็ด <laughs> ชัดๆเลยอ่ะ โอเค โอ้โห แห้งๆเลยครับ แห้งๆเลยครับพี่น้อง แห้งๆ โอ้โหดินมันสุดๆเลยครับ ดินมันถึงได้บอกว่ามันทำอะไรมันไม่ค่อยโตเพราะว่า ดินเขาก็สภาพนี้ครับนี่ มันไม่ค่อยโต เพราะว่ามันแห้งแล้ง ไม่อุดมสมบูรณ์ แปลงใหญ่ แต่เราเช่าเขาไร่ละ 2,000 นะเนี่ยเดี๋ยวจะไปบูลลี่เขาอีกไม่บูลลี่นะก็เล่าความเป็นจริงเนาะ เราเล่าสภาพความเป็นจริงดีกว่า อันนี้ก็โอ้โหตา นี่แตกเว้ยแตกข้างล่าง ตรงนี้พอได้ ตรงนี้ต่อได้อันนี้ได้เงาเดียวเองได้ตาเดียว ตานี้เสียตานี้เสียข้างในนี่ก็เสียหมด ได้อยู่ตาเดียว นี่อันนี้ได้ อันนี้ได้ อันนี้จริงๆก็ได้เนี่ย อันนี้ก็ได้เดี๋ยวจะไปเร่งจำนวนซะหน่อย ปีนี้จะเอาให้ได้สัก300ต้นเป็นไปได้ไหม คนมันต้องการเยอะนะแต่ว่าขอยาแพงมาก ความต้องการนะ เฮ้ยได้ ตานี่ตามมานี่ ตานี้โอ้โหจะเสียซะโอ้นี่ อยู่ในนี้ดูนี่ โอ้อยู่ในนี้ได้เพียบ โอเคได้กี่อันเนี่ย 1 3 4 5 6 6ไอ้นี่เหลือแม่มันยังเหลืออยู่ บ้าง อันนี้ปล่อยไว้แล้วกัน เดี๋ยวมาตามก่อนหน้าฝน นะโอเค ดูแล้ว อันนี้เราจะไปปลูกต่อนะครับที่น้ำท่วมที่แม่น้ำนครนายกนะครับโอเคลุงกลมฝากกดไลค์กดแชร์ครับไผ่ ลำมะลอก Bambusa Longispiculata จากเมล็ดมะเฮา bamboo ครับ อันนี้แปลงกบินทร์บุรีย้ายแล้วครับ เพราะมันแล้งเนี่ยดูคุณไปดู บ่อลูกรังแห้งๆนะครับ มาปลูกทิ้งไว้ไม่เหมาะสม มันไม่โตครับ อันนี้ก็คือประสบการณ์ว่าเราปลูกไผ่เนี่ย มันต้องดูสถานที่ให้มันเหมาะสมด้วย ลุงกลมกำลังเอาไปชำต่อครับ อันนี้เง่านะ ไปเร่งจำนวนซะหน่อยนึง ลุงกลมฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดกระดิ่ง ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณครับในการติดตามครับ